รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลาเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ กับวาไรตี้แห่งการเดินทางที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวสองฝากฝั่งตลอดเส้นทาง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อีซูซุครับพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรีครับแล้วข้างหลังผมนี้นั่นก็คือพระปรางสามยอดโอ้โหเป็นสถานที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งในประเทศไทยเลย ตรงนู้นมีอะไรน่าสนใจไปดูกันเลยครับ
ทำบุญกันบ้าง ว่างๆก็ไปทำบุญ รู้ตัวไหมเล่าคุณ เราอยู่ไม่ถึงร้อยปี อย่ามัวต่างเวรคิดชิงเด่นชิงดี ถ้ายุ่งยากเต็มที่ เข้าวัดเพื่อตัด
คุณผู้ชมครับศาลพระการแห่งนี้นะครับเป็นศาลพระการที่ชาวลพบุรีทั้งจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับให้การสักการะและบูชารวมถึงชาวจังหวัดใกล้เคียงและก็นักท่องเที่ยวต่างๆที่ได้มาเยี่ยมเยี่ยมลพบุรีนะครับล้วนแต่จะมาสักการะที่นี่ วันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปสถานที่แห่งหนึ่งไปดูหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของที่นี่ไปดูกันเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่นอมรฤกษ์แม่อมรฤกษ์ผมก็ไม่รู้หรอกเห็นคนแถวเนี้ยเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยตั้งแต่เขายังไม่เกิดเลยโอ้โห เหล็กล้วนๆเหล็กล้วนๆแม่อ้าว
ทำอะไรบนนั้นลงมานี่
โอ้โหโอ้ยอ้าว
อ่าสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยวนะเขาบอกให้ผมมาหาพี่จ่า
ครับผมผมจ่าสิบเอกสมศักดิ์คำละมุนครับเป็นตัวแทนชมรมแม่บ้านกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ
พี่จ่า โอ้โห ปะโถเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่จ่ามีชื่อเล่นไหมครับ
มีครับ
ชื่อ
ชื่อออสครับ
ถ้าผมเรียกพี่จ่าออสได้ไหม
ได้ครับผม
โอเควันนี้พี่จ่าออสจะพาผมมาหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นี่มีเหรอ
มีครับมีผลิตภัณฑ์สินค้าไข่เค็มดินสอพองนะครับ
และที่สำคัญเพิ่มรายได้ด้วย
เพิ่มรายได้ด้วย
ผมว่าตอนนี้ร้อนไหม
อ่าร้อนเหมือนกันครับ
ผมก็ร้อนผมว่าเราไปดูข้างในกันอ่ะไปเลยครับไปเลยครับ
เอาเชิญทางนู้นดีกว่า
อ่ามาถึงแล้ว <coughs> อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ นี่แหละไข่เค็มดินสอพองแม่บ้านทหารพลล่ม
ครับ ครับผม
พี่จ๋าจะพาเราไปดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ไข่
ครับ
ไข่
ไข่เป็ดที่นำมาจากฟาร์ม
อ่า อ่ะเนี่ยครับไข่ที่ออกมาจากเป็ดเลย
ครับจากเป็ดเลย
จากเป็ดเอ๊ะเดี๋ยวผมถามนิดนึง
เป็นเป็ดไล่ทุ่ง
อ่าเป็นเออแล้วเป็ดนี่ต้องเป็นแยกพันธุ์ไหมหรือว่าเป็นเป็ดอะไรก็ได้
เป็ดนี่เป็นเป็ดพันไข่นะครับที่มีเป็ดเลี้ยงตามเป็ดไล่ทุ่งนะครับเพราะว่าเกษตรกรของเราต้องเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งถึงจะคุ้มทุนกับราคาที่ขายนะครับ
ครับ คือเป็ดอะไรครับเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยนี่ผมยังงงอยู่
เป็ดที่เกษตรกร
เลี้ยงเอาไว้
เลี้ยงตามทุ่งนานะครับ
อ๋อ
ที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเมล็ดข้าวก็จะหล่นแล้วก็เป็ดนี้ก็
จะกินเมล็ดข้าว
กินเมล็ดข้าวก็เป็นการประหยัดต้นทุน
เดือนหนึ่งปริมาณของไข่ที่เข้ามาที่นี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่หมื่นประมาณกี่พันฟองครับ
ประมาณ สี่หมื่นฟองครับ
สี่หมื่น
ต่อเดือนครับ
ต่อเดือนประมาณโดยประมาณใช่ไหมครับ
โดยประมาณ
ทำอะไรต่อครับ
ตอนนี้แล้วก็มาถึงขั้นตอนในการปั้นไข่นะครับเพราะเราคัดไข่เรียบร้อยแล้วจะปั้นไข่ให้เป็นไข่เค็มนะครับ
ครับ อ่าหลังจากพอได้ไข่แล้วก็จะมา
ใส่นี้ค่ะ
ใส่
ส่วนผสม
นี่คืออะไรครับ
เกลือ
เกลือ
ดินสอพอง
ดินสอพอง
ผสมกับน้ำพอสมควร
น้ำ
ผสมน้ำ
ให้มันเป็นแบบนี้
อ่าดินสอพองดินสามส่วน
ครับดินสอพองสามส่วนต่อน้ำหนักคือสามกิโลกรัม
อ่าฮะ
ต่อ เกลือ
แล้ว
เกลือสมุทรหนึ่งกิโล
ใช้ ใช้เกลือดินสอได้ไหมครับไม่ได้เกลือดินสอมีที่ไหนโอ้งงเลยพี่จ๋างงเลยเล่นมุกนี้เกลือสมุทรอันนี้ก็เป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าแกบเมื่อกี้ผมไปบอกอะไรนะ
ขี้แกะเข้า
ขี้แกบเถ้านะครับ อ่าเดี๋ยวนะขี้เถ้านี้เราหาหาเองได้ยังไงหรือว่าเราต้อง จากโรงสี
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ การที่เราเอาไข่ไปชุบกับดินสอพองผสมกับเกลือเขาก็จะมีความเค็มของเขาหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเก็บความเค็มได้นานแค่ไหนนั้นก็โดยการใช้ปฏิกิริยาของขี้เถ้าแกบนะครับเขาจะเก็บความเค็มแล้วก็ความชื้นอ่ะเสร็จจากนี้ไงต่อครับ
เราก็ปิดฝานะครับไอปิดไอถุงครับเพื่อจะให้ความชื้นความเค็มอบอยู่ในถุง
อ่ะ อ่า
ครับได้
ในถุง
เวลาสามวันตั้งแต่วันวันที่ผลิตคือวันนี้ครับนับอีกสามวันเราสามารถจะนำไข่ที่ฟอกดินมาล้างให้สะอาดแล้วก็มาทำเป็นไข่ดาวไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่พะโล้
ครับ อ่าฮะ ครับ อ๋อรับประทานได้เลย
ครับในช่วงต่อไป จากวันที่สามถึงวันที่เจ็ดนะครับห้าวันด้วยกันสามารถมาทำประกอบอาหารโดยไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับจะมีรสชาติที่เค็มนิดหน่อยอร่อยกำลังพอดี
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทดลองเกษตรกรรมสักวันต้องร่ำรวยเงิน เราบังเอิญขยันมาแต่ต้น ถ้าเลิกล้มแล้วคงอายคน ลองดูใหม่ผมเลี้ยงไก่ชน เบื่อความจนก็หวังจะรวยเป็นล้าน
อ้าวพอนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้เราทำอะไรต่อครับพี่จ๋าครับ
อันนี้พร้อมที่จะนำบรรจุลง กล่องนะครับบรรจุภัณฑ์นะครับ
พอออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็น จะเป็นรูปนี้
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้คือเสร็จสับเรียบร้อยเพราะว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยเขามีแบบ หูหิ้วอย่างดี
หิ้วได้ครับ
นะครับ
ครับอยากเชิญคุณโอลิเวอร์ลองชิมดูนะครับไข่เค็มดินสอพองครับผม
อ๋อ อ้าวได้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 เขาบอกว่าให้ชิมที่ไข่ไข่แดงเหรอ
ครับผมไข่แดงจะมัน นะครับไข่ขาวก็จะขาวนิ่ม
อร่อยครับถ้ากินกับข้าวต้มร้อนๆนะ
ครับ
บรรจุภัณฑ์เรียบร้อยก็จะมีแบบแบบกล่องแบบนี้
กล่องครับ
นะครับแล้วก็มีอ่ะนี่อันนี้อันนี้ อ๋ออันนี้
อันนี้เป็นไข่แดงนะครับที่เรา กระเทาะออกมาจากไข่เค็มของเรานะครับที่หมักได้ที่แล้วสามารถที่จะนำไปประกอบอาหาร
เจาะพลาสติกออกมาแล้วรับประทานไข่แดงซึ่งมีคุณภาพและอร่อยจากที่นี่ที่อยู่ข้างในแน่อ้าวแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือแบบที่
อ๋อ ครับผม ไข่เค็มชนิดต้มสุกนะครับพร้อมที่จะนำไปรับประทานได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ที่นี่ครับพี่จ่ามีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ครับ
ผู้ประกอบการอะไรที่จะ มาผลิตไข่เค็มดินสอพองนะครับก็เชิญได้นะครับมาดูงานได้นะครับ มาดูงานได้ที่ชมรมแม่บ้านกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา
ครับ
กรมรบพิเศษที่สองนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จ พระนารายณ์มหาราช
ครับ
นะครับจังหวัดลพบุรีของเรานะครับยินดีต้อนรับและก็ จะแนะนำ
อืม
ขั้นตอนการผลิตต่างๆเราไม่ห่วงนะครับ
ครับ
เราพร้อมที่จะให้วิทยาทานแก่ท่านนะครับ
โอ้โหวันนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณอีซูซุครับแล้วต้องขอขอบคุณพี่จ๋ามากที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำไข่เค็มของที่นี่ในสัปดาห์หน้านั้นผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ไหนนั้นไม่บอกดีกว่าเอาไว้เจอกันแล้วจะบอกในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมและพี่จ๋าต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความจนก็หวังจะรวยเป็นล้าน